เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณโชคครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณโชคเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง ในสมัยที่เขาเป็นครูฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนรัฐแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคอีสาน จากช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับ เวลามันผ่านมาจนณปัจจุบันนี้ เรียกได้ว่าครูโชคเขาอายุขึ้นเลขสี่แล้ว และตัวครูเขาก็ไม่คิดด้วยว่าเขาจะได้มีประสบการณ์ตรง เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เขาไม่มีวันลืมเลยไปตลอดชีวิต ผมขออนุญาตเรียกว่าคุณโชคแล้วกันนะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการเรียกชื่อตัวละครเนาะ ถ้าเรียกว่าครูโชคเนี่ย บางทีมันลิ้นมันกระดกตลอดเวลา มันจะทำให้พูดได้แปลกๆ เริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อเป็นสิบปีที่แล้ว คุณโชคเขาเรียนจบครุศาสตร์จากมหาลัยมาได้ไม่นาน แน่นอนล่ะไอตอนที่เรียนจบมันก็จะมีการฝึกสอนเทอมหนึ่งใช่ไหมครับ โดยไอโรงเรียนที่คุณโชคไปฝึกสอนมันเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนรวมถึงคุณครูแล้วก็บุคลากรคนอื่นๆเนี่ยไม่ได้เยอะมากมายนัก ในตอนนั้นตัวเขาได้รับมอบหมายให้ฝึกสอนนักเรียนในชั้นมัธยมต้น ตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม สาม เลยนะครับ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งนอกจากคุณโชคเขาจะเป็นครูฝึกสอน ครูฝึกสอนก็จะมีพี่เลี้ยงนะ คอยให้คำแนะนำเป็นคุณครูจริงๆนั่นแหละ ซึ่งครูคนนั้นเขาชื่อว่าครูชัย ด้วยความที่ทั้งสองคนชื่อใกล้เคียงกันเนาะ ทั้งครูพี่เลี้ยงแล้วก็ครูฝึกสอน มันใกล้เคียงแล้วก็คล้องจองกัน ครูท่านอื่นๆในโรงเรียนก็เลยมักจะเรียก แล้วก็แซวเหมารวมกันว่าเป็นครูโชคชัย ซึ่งในตอนที่เกิดเรื่องเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนนั้นครูชัยท่านเป็นหนุ่มอยู่เลยนะ ยังอายุสี่สิบต้นๆอยู่เลย แม้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน อายุของแกจะเยอะตามเวลาแค่ไหน หน้าตาของแกก็จะอยู่แบบนั้นนั่นแหละ ครูชัยแกเคยเอารูปติดบัตรสมัยเรียนให้คุณโชคดู คุณโชคถึงได้รู้ไงครับว่าหน้าแกเหมือนเดิมทุกอย่าง ซึ่งนอกจากครูเขาจะหน้าตาดีแล้ว นิสัยเขาก็ดีด้วยนะ คือเขาเป็นคนสุภาพนอบน้อม พูดจาไพเราะ แล้วก็มีกาลเทศะ และที่สำคัญอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการสอนของครูชัย ครูชัยเป็นคนสอนเก่ง แล้วก็มีเทคนิคใหม่ๆมาสอนเด็กอยู่เสมอ และเพราะครูชัยที่เป็นครูพี่เลี้ยงท่านมีนิสัยแพรวๆแบบนี้เนี่ยแหละครับ คุณโชคเองที่เป็นครูฝึกสอนก็เลยได้รับเรียนเรื่องพวกนี้มาจากครูชัยเป็นส่วนใหญ่ ไอ้เรื่องหลอนมันอยู่ตรงนี้ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ทางโรงเรียนได้จัดให้นักเรียนในระดับชั้นม.ต้นได้มีการไปทัศนศึกษากัน ไปจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ไม่ได้ไกลมาก ถึงจะบอกไม่ไกล ถ้ามันเดินทางด้วยรถทัวร์ก็เกือบๆสี่ชั่วโมงเลยครับคุณผู้ฟัง ดังนั้นไอ้การเดินทางไปทัศนศึกษาในครั้งนี้ก็จำเป็นจะต้องเดินทางออกจากโรงเรียนตั้งแต่เช้าตรู่ โดยการเดินทางไปยังจุดหมายมันจะเป็นรถทัวร์โดยสารหนึ่งคันต่อหนึ่งนักเรียนหนึ่งห้อง และแน่นอนครับว่ารถแต่ละคันก็จะมีคุณครูประจำรถไปด้วย บางคันก็หนึ่งคนบ้าง บางคันก็สองคนบ้าง ห้องที่เด็กแสบๆหน่อยก็จะมีสองคน โดยที่ในวันนั้นทั้งคุณโชคแล้วก็ครูชัยได้ประจำอยู่รถคันเดียวกัน คือดูเด็กในห้องแสบด้วยกัน เวลามีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันทัน ซึ่งทางโรงเรียนก็มีการออกกำหนดการแล้วก็จัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้จนเรียบร้อย ในวันเดินทางก่อนที่ล้อรถทัวร์จะหมุน คุณโชคเขาจำได้ครับว่าโรงเรียนนัดเด็กทุกคนแล้วก็บุคลากรทุกคนให้มาเจอกันที่โรงเรียนตอนตีห้า ซึ่งตัวคุณโชคเองก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงโรงเรียนตามเวลานัดพบตอนตีสี่ และตัวเขาก็อำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนในโรงเรียนทุกอย่าง ทั้งคอยตามไปเช็คชื่อ ดูแลความเรียบร้อย เช็คสภาพรถทัวร์ ซึ่งคุณโชคเองกับครูชัยก็มีการนัดหมายเวลาไว้แล้วนะครับ ว่าทั้งสองคนจะมาเวลาไหนแล้วก็มาช่วยกันทำอะไรบ้าง แต่ว่าในวันนั้นตั้งแต่คุณโชคไปถึงโรงเรียน จนกระทั่งเวลามันล่วงเลยมาถึงเวลาตีห้ากว่า คือมันเลยเวลานัดที่รถทัวร์จะออกรถแล้ว ตอนนั้นครูชัยเขาก็ยังไม่มาสักที ไม่มาแบบไม่มีวี่แววอะไรเลย จนกระทั่งคุณโชคแล้วก็ครูคนอื่นๆเริ่มโทรตาม แต่ไม่ว่าจะโทรยังไงครูชัยท่านก็ไม่รับสาย จนกระทั่งทุกคนรอแล้วรออีก นักเรียนทุกคนขึ้นรถพร้อมหมดแล้ว และทางคนขับรถทัวร์ก็มาเร่งเร้ากับทางโรงเรียน คือมันเลยเวลาไปนานมากแล้วครับ ถ้าเกิดเลทมากกว่านี้เนี่ยมันจะถึงจุดหมายช้า นาทีนั้นครูทุกคนก็เลยตัดสินใจกัน ว่าจะออกเดินทางโดยที่ไม่รอครูชัย แต่หลังจากนั้นรู้สึกว่าน่าจะไม่ถึงห้านาทีเอง จู่ๆครูชัยก็เดินขึ้นรถมาหน้าตาเฉยเลย มาในวินาทีสุดท้ายก่อนที่คุณโชคจะปิดประตูรถ และการมาถึงของครูชัยก็มีท่าทางแปลกๆ คือครูแกเดินขึ้นรถมาหน้าตาเฉยเลยครับ ไม่ได้ดูรีบร้อนเหมือนคนที่ผิดเวลานัดแต่อย่างใด แกเดินหน้าซีดขึ้นรถบัสมา ก่อนที่จะเดินมุ่งตรงไปยังเบาะว่าง เบาะที่มันถูกวางกระเป๋าอยู่ข้างๆ แล้วก็เป็นที่นั่งคู่ คุณผู้ฟังพอคิดภาพออกไหมครับ เบาะคู่ของรถบัสเนี่ยมันจะมีสองที่นั่งใช่ไหม ฝั่งหนึ่งถูกวางกระเป๋าเอาไว้เต็มเลย ก็คือชันขึ้นสูงจนถึงเพดาน แล้วมันก็จะมีเบาะว่างอยู่ข้างๆเบาะหนึ่ง คุณโชคเขาบอกผมนะครับว่าเขาเตรียมตรงนั้นเอาไว้เพื่อจะนั่งเอง แต่ทันทีที่ครูชัยเดินขึ้นรถมา ครูชัยก็เดินมุ่งตรงไปที่เบาะนั้น แล้วก็นั่งลง พร้อมกับหันหน้าออกไปมองนอกหน้าต่าง ในจังหวะที่ครูชัยเดินสวนคุณโชคขึ้นไปเนี่ย คุณโชคเขาก็ทักนะ ว่าพี่มาซะช้าเลย ทุกคนรอพี่อยู่คนเดียว แต่คำตอบที่คุณโชคได้กลับมาก็คือ ครูชัยเนี่ยแกยิ้มที่มุมปากแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเลย หน้าแกซีดเหมือนกับคนป่วย ในตอนนั้นคุณโชคเองก็เลยคิดครับ ว่าครูแกน่าจะป่วยหรือเปล่า แล้วก็ตื่นสายอะไรแบบนั้น โดยที่เรื่องราวหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการทักอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ รถบัสล้อหมุนแล้วก็ค่อยๆเร่งความเร็วตามลำดับ ซึ่งคุณโชคเองที่เตรียมที่นั่งเอาไว้ แล้วก็มีครูชัยไปนั่งแทน เขาก็เลยเดินเลี่ยงไปแล้วก็ไปนั่งด้านหลังกับเด็ก โดยที่ตลอดเส้นทางการเดินทางในช่วงแรก คุณโชคเองก็ไม่ได้สนใจครูชัยอะไรเลยนะครับ เพราะว่าครูท่านนั่งด้านหน้าเนาะ ส่วนคุณโชคเองนั่งหลังสุด มองกันแทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ ในช่วงแรกของการเดินทางบรรยากาศในรถมันก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับเพราะว่าเด็กๆเองก็ยังไม่ได้ตื่นเต็มที่เนาะตีห้ากว่าก็ขึ้นรถปุ๊บหลับกันปุ๋ยหมดเลยมันก็มีบ้างครับบางคนที่ดูตื่นเต้นจนดีใจออกหน้าออกตาที่ได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆ ซึ่งตัวคุณโชคเองที่นั่งอยู่เบาะหลังก็เห็นเรื่องราวในรถทุกอย่างคอยสอดส่องดูแลนักเรียนบนรถ สลับกับมองวิวด้านนอกแล้วก็งีบหลับเป็นพักๆรู้สึกว่าเวลามันน่าจะผ่านไปประมาณสองชั่วโมงได้มั้งนักเรียนทุกคนเนี่ยลงไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกไปยืดเส้นยืดสายรวมถึงตัวคุณโชคด้วยครับที่นั่งเมื่อยมาตลอดทาง ตัวเขาตั้งใจจะลงไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อกาแฟดื่ม แน่นอนว่าทางเดินรถมันเป็นทางเดียวใช่ไหมครับที่ด้านหน้ารถฝั่งซ้าย คุณโชคเองที่นั่งอยู่ด้านหลังก็ต้องเดินตั้งแต่หลังรถจนไปถึงหน้ารถซึ่งมันก็ต้องผ่านเบาะนั่งของครูชัยด้วย ไอตอนที่เดินผ่านคุณโชคก็เห็นแล้วล่ะว่าครูชัยนอนหลับอยู่คือครูท่านนอนอิงพิงไปฝั่งกระเป๋าแล้วก็หลับตาคอพับอยู่ตรงนั้น ซึ่งจริงๆแล้วคุณโชคเองเขาก็คิดนะครับว่าจะเรียกครูชัยให้ลงไปเข้าห้องน้ำด้วยกันไปหาอะไรกินด้วยกันแต่จากที่เห็นเนี่ยครูชัยท่านมีอาการสั่นคือเหมือนกับคนหนาวอะครับแล้วก็คนป่วยหน้าซีดแล้วก็นอนหนาวอะไรแบบนั้น คุณโชคเองที่เห็นรุ่นพี่อาการไม่ดีก็เลยเอื้อมมือไปแตะแกเบาๆแล้วก็ถามแกว่าผมจะซื้อกาแฟเนี่ยพี่จะเอาอะไรด้วยไหม แต่พอสิ้นเสียงคำถามของคุณโชคครูชัยท่านดันไม่ตอบแล้วก็นิ่งพร้อมกับค่อยๆหลับตาลงอีกครั้งหลังจากลืมตามองคุณโชคก่อนที่ครูชัยจะทำท่าหลับไป โดยหลังจากที่รถบัสจอดพักเข้าห้องน้ำเรียบร้อยพอเด็กทุกคนขึ้นมาบนรถกันหมดคนสุดท้ายที่ยืนเช็คชื่ออยู่ก็คือคุณโชคเนี่ยแหละคุณโชคเดินกลับขึ้นรถมาแล้วก็ปิดประตูรถบัส ในตอนที่ขึ้นบันไดรถบัสมาสายตาทางด้านซ้ายก็เหลือบไปเห็นเห็นครูชัยนั่นแหละครับนอนอยู่ท่าเดิมเลยแล้วก็บ่นพึมพำเหมือนกับคนนอนละเมอแกพูดออกมานะว่าไม่อยากไปไม่อยากไป แล้วก็ตัวสั่นเบาๆเหมือนกับคนจับไข้ ก่อนที่คุณโชคเองจะปล่อยผ่านไปแล้วก็เดินกลับไปนั่งเบาะนั่งตัวเองที่เบาะหลัง ซึ่งหลังจากที่รถบัสจอดให้เด็กๆเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับไอ้คนที่หลับเนี่ยก็ตื่นตัวกันหมดคนขับรถบัสก็เปิดเพลงให้เด็กๆฟังบรรยากาศในรถตอนนั้นมันก็เลยคลึกครื้นเป็นพิเศษ ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับเบาะนั่งของครูชัยครูชัยนอนอยู่ท่าเดิมแล้วก็นอนหลับสนิทเหมือนเดิม จากมุมที่คุณโชคเขานั่งอยู่ก็มองเห็นนะครับแต่ว่าเห็นแค่ไหล่ซ้ายเท่านั้นถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าครูชัยท่านนอนสั่นสั่นอยู่ตลอดเวลาเหมือนคนหนาว แต่ก็อย่างว่าแหละครับในตอนนั้นนะคุณโชคเขาคิดว่าครูชัยเป็นไข้ตัวเขาเองก็เลยไม่ได้คิดอยากจะกวนอะไรปล่อยให้ครูชัยท่านนอนพักผ่อนก่อนที่รถบัสจะเดินทางต่อ เวลาในวันนั้นมันล่วงเลยมาถึงตอนเที่ยงครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเที่ยงเนี่ย คุณโชคเองก็ไม่เห็นครูชัยลงมาจากรถบัสเลย จนตัวเขาเองเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีแล้ว คิดว่าครูชัยจะเป็นลมตายอยู่บนรถหรือเปล่า ในช่วงที่ปล่อยให้นักเรียนกินข้าวกลางวันกัน ตัวคุณโชคเองเห็นครูชัยที่ไม่ลงมาก็เลยเอาข้าวกล่องเดินขึ้นไปให้แกบนรถ ปรากฏว่าพอเดินไปถึงรถ แกดันไม่ได้อยู่บนรถไม่ได้อยู่บนเบาะนั่งเดิมแล้ว แกลงมายืนอยู่หน้ารถ แล้วก็เดินวนไปวนมาเป็นวงกลม เดินอยู่หน้ารถนี่แหละคุณผู้ฟัง แล้วก็เดินบ่นว่าไม่อยากไปไม่อยากไป ก่อนที่แกจะหันหน้ามาเห็นคุณโชค แล้วก็เดินกลับขึ้นรถบัสไปอีก ไปนั่งอยู่ที่ที่นั่งเดิมเบาะเดิม แล้วก็นั่งท่านอนหลับเหมือนเดิมด้วย คุณโชคเดินตรงขึ้นไปหาครูชัย แล้วก็ถามครูชัยว่าครูไม่กินข้าวหรอครับ ครูทำไมไม่ลงมาร่วมกิจกรรม ทำไมไม่โน่นไม่นี่ แต่ไม่ว่าคุณโชคจะถามอะไรแกไป ครูชัยแกก็ไม่ยอมตอบกลับมา จนกระทั่งคุณโชคเองก็ไม่ได้อยากจะเซ้าซี้อะไรแกมากนัก ตัวเขาเอาข้าวกล่องที่ถือมาฝากยื่นให้ครูชัยไป ก่อนที่ครูเขาจะรับ แล้วก็นอนหลับต่อ ซึ่งจากพฤติกรรมของครูชัยที่คุณโชคเห็น คุณโชคเขาก็รู้แล้วครับว่าครูชัยเนี่ยมีอาการแปลกๆ แล้วก็น่าจะไม่อยากจะคุยกับใครละมั้ง เขาจึงเดินลงมาจากรถ แล้วก็เดินมุ่งตรงไปซื้อของ ไอตอนที่เดินลงมาจากรถ แล้วก็เดินออกไปไกลระยะหนึ่ง มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรบันดลใจหรือไม่ก็อะไรสักอย่าง มันทำให้คุณโชคหันหน้ากลับไปมองที่รถบัสคันที่ตัวเองนั่งมานั่นแหละ และไอ้ภาพที่เห็นก็คือไอ้ตำแหน่งเบาะนั่งด้านหน้าที่ครูชัยเขานั่งอยู่ ตรงนั้นครูชัยเขานั่งอยู่จริงๆ เพียงแต่ว่าครูเขาไม่มีหัว คุณโชคเองที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจจนตาโต เขารีบเอามือขยี้ตาแล้วก็ก้มๆเงยๆ จนกระทั่งสายตามองไปเห็นว่าตอนนี้ครูชัยนอนหลับอยู่ และหัวของครูก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว เรื่องนี้เนี่ยคุณโชคเขารู้นะครับว่ามันเป็นลางร้าย แต่ว่าตัวเขาเองก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ เพราะว่าเห็นครูชัยกำลังป่วย ใจหนึ่งเขาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาตื่นเช้าหรือเปล่า สายตาเขาเลยเบลอ ยิ่งก้มๆเงยๆ แล้วก็หันไปมองกระจกรถตอนที่แสงแดดมันสว่างจ้าอยู่กลางหัวแบบนี้ บางทีมันอาจจะเป็นมุมหรือไม่ก็เป็นเงาสะท้อนก็ได้ ทำให้มองไม่เห็นหัวครูชัย ซึ่งพอคุณโชคเขาคิดเข้าข้างตัวเองได้แบบนั้น ตัวเขาก็เดินออกไปจากลานจอดรถทันที ในช่วงค่ำของวันนั้นใช่ไหมครับ พอถึงที่พักเนี่ย คุณโชคเองก็ช่วยนักเรียนยกกระเป๋าบ้าง ช่วยอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ด้วยความที่ตัวเองอาวุโสน้อยสุดในโรงเรียนนะ ถ้าเทียบกับครูในโรงเรียนแล้ว คุณโชคก็เลยอยู่อำนวยความสะดวก จนกระทั่งตัวเขาเองเข้าห้องพักเป็นคนสุดท้าย หลังจากที่ส่งนักเรียนเข้าห้องพักหมดแล้วด้วย ก็คือท้ายที่สุดของโรงเรียนเลยคุณผู้ฟัง ซึ่งไอตอนที่ไปถึงหน้าล็อบบี้เนี่ย พนักงานที่หน้าล็อบบี้เขาก็ยื่นกุญแจคีย์การ์ดให้ใบหนึ่ง แล้วก็ถามว่าครูโชคใช่ไหม ถ้าใช่ก็คีย์การ์ดอันเนี้ยของห้องครูโชคเหลือสุดท้ายแล้ว ไอตอนที่รับคีย์การ์ดมาคุณผู้ฟังคุณโชคเองเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ เอาคีย์การ์ดแล้วก็เข็นกระเป๋าพร้อมกับเรียกครูชัยขึ้นห้องพร้อมกันไอตอนที่ขึ้นไปในลิฟต์ตัวเขาก็กดลิฟต์ไปที่ชั้นเจ็ดตามปกติก่อนที่จะเปิดประตูเข้าห้องพักแล้วก็ไปทำธุระส่วนตัว ในคืนวันนั้นมันไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับตั้งแต่ช่วงกิจกรรมช่วงค่ำจบ จริงๆจะพูดไม่ผิดปกติก็ไม่ถูกนะเพราะว่าตอนหัวค่ำมันไม่ผิดปกติแต่ว่าช่วงดึกมันผิดปกติ คือในตอนดึกในขณะที่คุณโชคเขานอนหลับไปแล้วเตียงในห้องพักห้องนั้นมันจะเป็นเตียงคู่นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นคุณโชคนอนฝั่งขวาจะเป็นครูชัยนอน ไอตอนที่แยกย้ายกับครูชัยนอนคุณโชคเองก็มีถามครูเข้าไปว่าหายป่วยหรือยังต้องการยาอะไรไหมถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยบอกผมนะ ก็คือ take care ดูแลครูชัยที่กำลังป่วยตามปกตินั่นแหละครับ ซึ่งในตอนนั้นคุณโชคเองก็เริ่มเห็นความผิดปกติขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าจากปกติที่ครูชัยเป็นคนพูดค่อนข้างเพราะ แต่ว่าไอ้วันนี้เนี่ยเขาพูดน้อยแล้วก็พูดจาไม่มีหางเสียงด้วย รู้สึกว่าน่าจะเวลาประมาณตีสองกว่าหรือไม่ก็ตีสามกว่าเนี่ยแหละ ในขณะที่คุณโชคนอนหลับอยู่ตัวเขาก็ได้ยินเสียงแว่วเหมือนคนกำลังพูดอะไรสักอย่างพูดด้วยน้ำเสียงปกตินะครับเหมือนคนคุยกันเพียงแต่ว่าไอ้คำพูดคำนั้นมันเป็นคำพูดคำเดิม เป็นคำเดิมๆซ้ำๆพูดวนไปวนมา ไม่อยากไปไม่อยากไป กูยังไม่อยากไปจากโลกใบนี้
กูยังไม่อยากไปจากโลกใบนี้
ไอ้คำนี้เนี่ยแหละมันทำให้คุณโชคลืมตาตื่นขึ้นมาดวงตาของเขาเบิกกว้าง แต่มันก็มองเห็นอะไรในห้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นัก ด้วยความที่ห้องตอนนั้นก็ปิดไฟหมดทุกดวงมืดสนิท ซึ่งไอ้สิ่งเดียวที่เขาพอจะเห็นได้ในความมืดก็คือ คุณโชคเขาเห็นว่าที่ระเบียงห้องมันมีเงาของผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่ระเบียง เงามันเห็นชัดเพราะว่าผ้าม่านระเบียงถูกเปิดออกก่อนที่สายตาของเขาจะปรับเข้ากับความมืดได้แล้วก็เห็นว่าครูชัยกำลังยืนอยู่ที่ระเบียงแล้วก็ยืนพูดอยู่คนเดียวว่าไม่อยากไปไม่อยากไป ซึ่งเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นครูชัยก็ทิ้งตัวลงจากระเบียงไปต่อหน้าต่อตาคุณโชค เท่านั้นแหละครับเขาร้องตะโกนเสียงดังด้วยความตกใจ คุณโชครีบลุกพรวดขึ้นมาจากเตียงแล้วก็รีบเปิดประตูวิ่งลงบันไดไปที่ล็อบบี้แล้วก็บอกพนักงานที่ล็อบบี้ให้รีบเรียกรถพยาบาลด่วนเลย ไอ้จุดตรงระเบียงห้องตรงนั้นถ้ามองไปด้านล่างมันจะเป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็มีรถจอดอยู่หลายคัน แต่ทันทีที่คุณชัยวิ่งออกไปที่ลานจอดรถปุ๊บที่ลานจอดรถมันดันมีแต่ความว่างเปล่าทั้งๆที่เมื่อกี้เขาเห็นกับตาว่าคุณชัยทิ้งร่างตัวเองลงมาจากระเบียงต่อหน้าต่อตาเลยมันเป็นไปไม่ได้ที่จู่ๆครูชัยจะทิ้งร่างลงมาจากระเบียงแล้วก็ลุกขึ้นเดินหายไป ลงมาจากชั้นเจ็ดเนี่ยยังไงต้องกระจุยกระจายแน่นอน เพียงแต่ว่าภาพตรงหน้าคุณโชคตอนนั้นมันฟ้อง ฟ้องว่าที่ลานจอดรถมันไม่มีใครอยู่จริงๆ ไม่นานนะครับ รู้สึกว่าหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีมั้ง พนักงานที่ล็อบบี้ก็รีบวิ่งกรูมาที่ลานจอดรถ แล้วก็ถามคุณโชคใหญ่เลยว่าเกิดอะไรขึ้น มีใครโดดระเบียง มีอะไรหรือเปล่า ในตอนนั้นคุณโชคเองก็ยืนเอ๋อไปพักหนึ่ง ก่อนที่เขาจะถามพนักงานว่าเมื่อกี้พวกคุณไม่ได้ยินเสียงอะไรตกลงมากระแทกพื้นเลยหรอ โดยคำตอบที่ได้กลับมาก็คือไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครเห็น ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลย และที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ คือพอคุณโชคเดินกลับขึ้นห้องไป ไอ้เตียงนอนของครูชัยบนห้องที่ก่อนหน้าเขาเห็นครูชัยนอนขดตัวอยู่ในผ้าห่ม ตอนนี้บนเตียงมันมีแต่ความว่างเปล่า ผ้าห่มบนเตียงทุกอย่างถูกพับแล้วก็สอดอยู่ใต้เตียงอย่างดี มันเหมือนกับว่ามันไม่มีใครเคยใช้เตียงนั้นมาก่อน ทั้งกระเป๋าทั้งทรัพย์สินของครูชัยทุกอย่างที่คุณโชคเห็นก่อนหน้านี้ ทุกอย่างมันไม่มีอยู่ในห้องเลย มันเหมือนกับว่าตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่คุณโชคเช็คอินเข้าโรงแรมนี้มา เขาเช็คอินเข้าห้องมาคนเดียว แล้วในคืนนั้นคุณโชคเองก็นอนไม่หลับอีกเลยนะครับคุณผู้ฟัง ขึ้นไปนั่งงงอยู่คนเดียวบนเตียงบนห้องชั้นเจ็ดนั่นแหละ ก่อนที่ในตอนเช้าพอเวลานัดรวมตัวมาถึง เรื่องทุกอย่างมันก็ถูกเปิดเผย คุณโชคเอาเรื่องทุกอย่างของครูชัยไปเล่าให้กับเพื่อนครูฟัง โดยไอ้คำพูดแรกที่คุณโชคได้กลับมาก็คือ ครูชัยไม่ได้มาทริปนี้นะ นั่นแหละครับ เขารู้อยู่เต็มอกแหละว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยไม่ใช่คน คุณโชคพยายามเล่าเรื่องทุกอย่าง ตั้งแต่สิ่งที่เขาเห็น ตั้งแต่ตอนที่ครูชัยขึ้นรถมาครั้งแรก จนกระทั่งตอนที่เขาเห็นครูชัยกระโดดลงมาหม่งโลกจากระเบียง ซึ่งเพื่อนครูทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวนี้จากคุณโชคก็ต่างตกใจกันใหญ่ ทีนี้มันมีเพื่อนครูคนหนึ่งครับที่สนิทกับครูชัยเป็นพิเศษ เหมือนกับว่าเขาเป็นเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันละมั้ง เพื่อนครูคนนี้เขาก็เลยมีเบอร์ภรรยาของครูชัย ครูคนนั้นเขาคงนึกขึ้นได้แหละมั้งครับ ว่าควรจะติดต่อคนที่บ้านครูชัย พอโทรไปปุ๊บ ปรากฏว่าที่บ้านเขาก็บอกว่าครูชัยเสียไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว และตอนนี้เนี่ยร่างของครูชัยก็อยู่ที่โรงพยาบาลกำลังจะเคลื่อนย้ายไปที่วัด ซึ่งในเรื่องน่าแปลกมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ฟัง ที่บ้านของครูชัยเขาบอกว่าครูชัยเสียไปเมื่อวานนี่คือเสียตอนห้าทุ่มกว่า แต่กลับกันคุณโชคเขาเห็นครูชัยตั้งแต่ช่วงตอนเช้ามืดของวันที่ก่อนครูชัยจะเสียอีก พอฟังเรื่องราวความจริงทั้งหมดแล้วมันก็น่าจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่จนท้ายที่สุดพอจบงานศพของครูชัย พระอาจารย์ที่วัดท่านก็เลยเล่าให้ฟัง คือท่านไม่ได้ยืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ท่านให้เหตุผลเอาไว้ว่าสิ่งที่คุณโชคเห็นนั่นก็คือวิญญาณของครูชัยนั่นแหละ ครูชัยแกน่าจะเสียชีวิตก่อนหน้านั้นแล้ว คือเสียชีวิตตั้งแต่ตอนที่คุณโชคเห็นวิญญาณของแกขึ้นรถบัสไปทัศนศึกษากับนักเรียนนั่นแหละ เพียงแต่ว่าร่างกายของเขายังทำงานอยู่ วิญญาณน่ะออกจากร่างไปแล้วครับ เตรียมเปลี่ยนภพภูมิแล้ว แต่ว่าร่างกายบางส่วนอวัยวะบางส่วนมันยังทำงานอยู่ แต่ก็ทำงานได้เพียงแค่ไม่ถึงวันเท่านั้น ก่อนที่อวัยวะทุกอย่างจะสิ้นสุดการทำงานลง หมอเขาก็เลยเซ็นว่าตอนนั้นแหละคือเวลาเสียชีวิต มันก็เลยเป็นเหตุผลไงครับ ว่าทำไมคุณโชคถึงเห็นวิญญาณของครูชัยก่อนที่ครูเขาจะเสียชีวิตอีก โดยหลังจากเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้น คุณโชคเองก็จำเรื่องนี้ไปตลอดชีวิต จำได้ว่าเขาเคยเห็นวิญญาณของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว และเขาก็จำครูพี่เลี้ยงคนนี้ได้เสมอมา ตั้งแต่วันที่เจอกัน จนกระทั่งทุกวันนี้ที่คุณโชคกลับกลายเป็นครูพี่เลี้ยงเอง คอยสอนน้องๆครูฝึกหัดที่มาฝึกสอนที่โรงเรียนที่คุณโชคทำงานอยู่ เรื่องราวนี้ของคุณโชคครับคุณผู้ฟัง ตอนที่ผมอ่านนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าผมอ่านชื่อสลับกันบ้างหรือเปล่า ถ้าฟังแล้วมีสลับกันต้องขออภัยด้วยนะครับ ชื่อคล้ายกันจริงๆ พูดโชคชัยโชคชัยชัยโชคงงไปหมด เรื่องราวนี้ผมเคยได้ยินมานะ ไม่ได้ฟังเรื่องราวมาก่อนหน้านี้นะครับ หมายถึงว่าไอ้เรื่องประมาณว่าวิญญาณออกจากร่างแล้ว แต่ว่าร่างกายของเรายังทำงานอยู่ มันแปลกดีนะ แต่ผมเคยได้ยินมาหลายๆคนที่เสียชีวิตไปจะเป็นแบบนี้ คือเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ เพียงแต่ว่าร่างกายมันทำงานอยู่ แต่วิญญาณน่ะไม่อยู่แล้ว เขาออกไปแล้ว เปลี่ยนภพภูมิไปแล้วอะไรทำนองนั้น ซึ่งในการที่ร่างกายยังมีชีวิตอยู่ก็มีอยู่ได้ไม่นานหรอกครับ น่าจะไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือไม่ก็ สิบ กว่าชั่วโมงก็เสียชีวิต เพราะว่าไอ้ร่างกายที่ทำงานได้อยู่มันเป็นร่างกายที่ดำรงสังขารเนาะ แต่ว่าอวัยวะบางอย่างมันหยุดทำงานไปแล้ว อย่างเช่นนะ ยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติปอดยังทำงานอยู่ร่างกายก็ยังหายใจได้ แต่ถึงปอดจะทำงานอยู่ แต่ว่าตับไตไส้พุงระบบย่อยอาหารมันหยุดการทำงานไปหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นปอดที่กำลังทำงานอยู่เป็นอวัยวะสุดท้ายมันก็ทำงานเต็มที่ จนกระทั่งอวัยวะชิ้นนั้นเนี่ยมันสื่อสารกับชิ้นอื่นๆไม่ได้แล้ว ปอดมันถึงหยุดลง แล้วก็เสียชีวิตโดยสมบูรณ์แบบ และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณโชค ตัวคุณเองคิดว่าการที่ครูชัยเสียชีวิต แต่ว่าวิญญาณของเขาออกมาจากร่างก่อนหน้านั้น มันเป็นเพราะว่าอวัยวะบางส่วนเขายังทำงานอยู่จริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ